สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องพัสดุนะครับที่ผมได้สั่งซื้อสินค้าจาก ลาซาด้า นะครับ สินค้าที่ผมสั่งซื้อนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับหรือว่า power bank นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ หลังจากที่เราเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เพื่อความไม่ประมาทนะครับเราก็มาพ่นแอลกอฮอล์ เล็กน้อยนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับ พัสดุที่ผมได้รับมาวันนี้นะครับ ทางร้านเขาแพ็คมาอย่างดีมากนะครับ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ กล่องเขาก็อย่างดีเลยนะครับ มีสายรัดสายอะไรเรียบร้อยนะครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับด้านในก็จะเป็น power bank นะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้ก่อนที่จะรับพัสดุนะครับผมคิดว่าไอ้ตัว power bank ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวเล็กๆเท่ากันกับโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่พอเปิด กล่องแล้วก็เปิดห่อออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าเราจะพกพาไปเราก็ต้อง ใส่กระเป๋าไปแน่นอนนะครับถ้าเราจะถือไปปกติเนี่ยคงไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างมากแล้วก็มันก็เป็นชิ้นใหญ่นะครับ ด้านในกล่องนะครับนอกจากจะมี ตัว power bank นะครับ ก็จะมีกระเป๋ากำมะหยี่นะครับที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับ มีกระเป๋ากำมะหยี่แล้วก็มีสายชาร์จ อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี คู่มือนะครับซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สินค้าที่ผมได้สั่งซื้อ จาก ลาซาด้า นะครับ เป็น แบตเตอรี่สำรองนะครับหรือว่า power bank นะครับ ก็ได้มาครบ ตามที่ได้ลงโฆษณานะครับก็มีตัว power bank มีกระเป๋า แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ นะสำหรับสินค้าที่ผมได้สั่งซื้อมานี้นะครับ ผมได้ชำระเงินล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าการชำระเงินล่วงหน้านะครับ ทาง ลาซาด้า เขาได้มีการ ลงทะเบียนการชำระเงินต่างๆของเราให้ครบหมดเลยนะครับ เราชำระ ผ่านทางไหนเขาก็ลงให้ทางนั้นนะครับ คือจะมีหลักฐานครบทุกอย่างในการชำระเงินนะครับ การลงทะเบียนการสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่คำสั่งซื้อไปจนถึง การชำระเงินนะครับ ก็จะมีวันเดือนปี และเวลาที่เราสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินนะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของ ผู้ซื้อนะครับ ทั้งนี้ก็เผื่อว่า สินค้าตัวไหนหรือว่าร้านค้า ที่เขามีปัญหาในเรื่องการ ส่งสินค้าไม่ตรงตามกำหนดนะครับอันนี้หรือว่าไม่มีสินค้าส่งให้ลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะคืนเงินได้อย่างปลอดภัยนะครับ